กลับมาอยู่กันต่อครับคุณผู้ชมครับสำหรับ Cafe De Song ของเรานะฮะนี่เป็นวันอาทิตย์แล้วนะครับ อย่างที่บอกครับว่าเราเจอกัน 2 วันเสาร์อาทิตย์นะฮะชิลๆฟังเพลงอะคูสติก แล้วก็วันนี้ยังอยู่กับศิลปินของ Love Pill นะครับแล้วก็ศิลปินคนต่อไปครับเป็นศิลปินที่นี่นะฮะสูงไม่เท่าไหร่นะครับผมเขาจะมาร้องเพลงเพราะๆให้เราได้ฟังกันอยู่แล้วนะครับรอ standby อยู่ทางด้านหลัง ทำไมนั่งตลอดเวลายืนบ้างสิครับ
เดี๋ยวคนเห็นว่าขาสั้นครับผม นั่งดีกว่า
ถ้าพร้อมแล้วเขารออยู่นะฮะที่รักจากปราโมท
Ooh, oh baby, yeah. ที่ตรงนี้นั้นมีแต่ความรัก ตั้งแต่วันที่เธอเข้ามา ที่ตรงนี้นั้นไม่เหงา ไม่ต้องมีน้ำตา เมื่อฉันได้พบเธอก็เปลี่ยนไป โอ้ โอ้ เธอทำให้โลกสวยงามกว่าในวันนั้นเธอเปลี่ยนแปลงฉันมากมาย เธอทำให้หัวใจเข้าใจความหมายคำว่ารักที่แท้เป็นเช่นไรเมื่อได้รักรักเธอจึงเข้าใจคำคำนี้ Oh baby จะรักเธอไปจนตายทั้งหัวใจให้เธอไปหมดแล้วที่รักเธอคือดวงใจของฉัน จะรักเธอไปนานๆจนรักใครไม่ได้ที่รักฉันรักเธอได้ยินไหม จะรักเธอไปจนตายทั้งหัวใจให้เธอไปหมดแล้วที่รักเธอคือดวงใจของฉัน จะรักเธอไปนานๆจนรักใครไม่ได้ที่รักฉันรักเธอ จะรักเธอไปจนตายทั้งหัวใจให้เธอไปหมดแล้วที่รักเธอคือดวงใจของฉัน Oh baby จะรักเธอไปนานๆจนรักใครไม่ได้ที่รักฉันรักเธอได้ยินไหม และฉันจะรักเธอตลอดไป Yeah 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 ก็เธอเคยเป็นใครไม่อยากรู้ แต่เธอ นั่นคือนางฟ้า ของ ฉั น โอ้ yeah เย้ขอบคุณครับขอบคุณครับ
สวัสดีฮะโอ้โห
สวัสดีครับ
นี่เป็นคู่ดูโอนะฮะ
ครับ
คู่ใหม่
ครับผม
ของ V Record นะครับ
ครับ
lowfat นี่มันได้ชื่อนี้มายังไงครับพี่โอ๊ตครับ
คือจะว่าของวีและคอร์ดก็คงจะไม่ถูกครับผมมันจะเป็นคู่ดูโอใหม่ของเมืองไทยเลยก็ว่าได้
ครับครับ โอ้โห ขนาดนั้นเลย
คือหน้าตานี่
ครับ
สูสีกับก๊อปไม้เลยทีเดียว
lowfat นี่เกิดมาเพื่อฆ่าใครฮะ
โอ้โห
เพื่อค่าก๊อปไม้ครับผม
โอ้โห
นะฮะผมขอบอกตรงนี้เลยนะครับแต่ว่าตอนนี้นะครับ
ครับผม
เรามารวมวงกันเรียบร้อยแล้วผมปราโมทประธาน
ครับ
อันนี้คุณพอยต์นะครับ
ครับ
อดีตมือเป็นวงเคลียร์
ครับ
ตอนนี้คือผมนี่ คืออ้วนนะฮะ
ครับ
ส่วนคุณพอยต์เตี้ยนั่นเอง
ครับผม
ก็เลยเป็นชื่อวง
อ้วนเตี้ย
ใช่ครับผม
เป็น lowfat นะฮะ
ครับผม
ก็คือเป็นวง lowfat
ครับ
lowfat
แต่ว่าชื่อภาษาไทยอ้วนเตี้ยมันก็ดูว่ามันจะไม่งาม
ฮะ
เวลาออกไปงานโน่นนี่นั่น
ครับ
แต่พอเป็นชื่อภาษาอังกฤษปุ๊บเฮ้ย
โอ๊ต lowfat
อินเตอร์ว่ะ
นะฮะแต่
เราตอนนี้เรามองตลาดเกาหลีเรียบร้อยแล้วครับผมว่าเรามองว่าเราจะไปขายเกาหลีไต้หวันอะไรเงี้ยฮะเราจะไป
ครับ ไปขายหมูปิ้งกันเหรอครับ
ครับ
ใช่ครับผมจะเอาหมูปิ้งคุณพลอยส่งออก ขายเพลงจากคุณพุทธ
ขายเพลงฮะ
โอ้โหอะไรเนี่ยครับผม
เอางี้ถ้าพูดถึงเพลงเนี่ย ผลงานของ lowfat สองคนเนี่ย เมื่อไหร่จะมีออกมาให้ได้ฟังกันครับพี่โอ๊ตครับ
เร็วๆนี้จะมีเพลงละครครับ
ว้าว
กลรักสตรอเบอรี่ครับผม
โอ้โห
ไม่ธรรมดา
ใช่
ประ
คุณ
มาณเดือนไหน
เร็วๆนี้ครับเร็วๆนี้
ครับ
รอฟังกัน
เพลงเสร็จแล้วครับ
ใช่เพลงเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ
เราจะรอติดตามนะฮะ แต่ว่าวันนี้
ใช่
lowfat มากัน 2 คนนะฮะ
ครับ
นี่ร้องไปหลายเพลงแล้ว นี่เล่นเล่นเปียโนทุกเพลงเลย
ใช่ครับผม
ใช่ฮะ
เดี๋ยวยังให้เล่นต่อครับผู้ชมครับ มินิคอนเสิร์ตเปิดคาเฟ่ของเรานะฮะ
ครับ
Love Pill ยังอยู่ต่อแน่นอนนะครับ ตอนนี้พักสักครู่